ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องพลอย สตอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน กล้วยน้ำว้าค่ะเพื่อนๆ กล้วยน้ำว้าพี่สาวเอามาให้จากสวนนะคะ แต่ว่า งอมมากนะคะ งอมมากๆเลยนะคะ ก็เลย เราจะทำอะไรดีนะคะ กินไม่ทันนะคะเพื่อนๆ เราก็เลยจะมา ปอกนะคะ ปอกตากแดด ปอกตากแดดนะคะ เพราะว่าก็เป็นการถนอมอาหารนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนาะ จะทิ้งก็เสียดายนะคะ ก็เลยต้องเอาไปตากแดดนะคะ ถ้าตากแดด จัดๆนะคะ ก็เขาก็จะอร่อยนะคะ ทานอร่อย เหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะ หนึ่งเครือนะคะ นี่หนึ่งเครือ เครือสวยๆเขาก็ขายนะคะ อันนี้เขาเอามาให้เนาะ แล้วก็ เอามาปอกนะคะ ตากแดดนะคะเพื่อนๆ ใช้มือเรานี่แหละนะ ไม่ใส่ถุงมือก็ได้นะคะ เพราะว่าเรากินเองนะคะเพื่อนๆ แม่ก็ชอบกินนะคะ แต่ว่างอมอย่างนี้ ไม่กินนะคะ งอมเกินนะคะ งอมเกิน ก็เสียดายนะคะ ก็เลยเอาไปตากแดดนะคะ แดดดีนะคะ วันนี้แดดดี กล้วยตาก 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 มาช่วยปอกหน่อยค่ะเพื่อนๆ <laughs> มาช่วยปอกกล้วยหน่อย หักหักหัก กล้วยตาก บ้านเรานะคะกล้วยตากบ้านเราก็มีชื่อเสียงอยู่ที่อำเภอบางกระทุ่มนะคะกล้วยตาก เขาก็เป็นแบรนด์ของเขาเนาะ กล้วยตากพิษณุโลกนะคะ ก็ขึ้นชื่อ มีขายเยอะนะคะ แถววัดใหญ่ก็เยอะนะคะ วัดใหญ่ก็คือ วัดพระ วัดพระพระรัตน มหาธาตุนะคะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ อยู่ในตัวเมืองพิษณุโลกเลยเนาะ จะมีกล้วยตากขายเยอะนะคะ ข ฝากเยอะแยะเลย เลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยนะคะ ของฝาก ขนม ของกินเล่นก็เยอะนะคะ หวยก็เยอะนะคะหวยในวัดหวยก็เยอะหวยรัฐบาลนะคะแม่ค้าก็เยอะ วันนี้แดดจัดมากๆเลยนะคะเราก็เลยมาปอกค่ะ แต่ถ้ามีฝนนี้เราก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะเนี่ยไม่เอาไม่ปอก กลัวเขาจะเป็นเชื้อรานะคะ อันนี้เห็นแดดจัดมากๆก็เลยมานั่งปอกนะคะ ปอกทั้งเครือเลยนะคะไม่ต้องทำเป็นหวีแล้วนะคะเพราะว่า งอมจัดแล้วนะคะ ลูกไหนช้ำก็ไม่เอานะคะ ลูกไหนไม่สวยเราก็ทิ้งไป เป็นยังไงกันบ้างคะ งานกฐินนะคะเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็เป็นงานกฐิน ที่วัดบ้านเรานะคะวัดสังฆบาลเนาะก็ ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ได้ชมนะคะ ก็ไปร่วม ทำบุญนะคะ ทอดกฐินนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ห้ากฐินนะคะก็ จะมี หลายๆวัดนะคะ ที่ทอดกฐินกันนะคะ บ้านเราก็เยอะอยู่นะคะได้เยอะอยู่นะคะก็ พอประมาณนะคะ อาจารย์ก็ ธนวัฒน์ก็จะ สร้าง โรงครัวนะคะทำโรงครัวเพิ่มนะคะ ทำโรงครัวที่วัดเพิ่มนะคะ แล้วก็ซ่อมแซม โรงครัวด้วยโรงครัวเก่าด้วย คนเยอะเมื่อวานนี้นะคะทอดกฐิน มาจากต่างจังหวัดนะคะที่อื่น ก็เยอะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็เป็น กฐินสามัคคีนะคะ ช่วยกันคนละไม้ละมือนะคะ ก็เป็นกฐินกองใหญ่นะคะ ได้บุญกันทั่วหน้านะคะ เพื่อนๆก็คงจะไปงานกฐินเช่นกันเนาะ บุญใหญ่นะคะ งานกฐินนี่ก็เหมือนกับบวชพระหนึ่งองค์เลยนะคะ ถ้าใครได้เป็นเจ้าภาพเนาะ เขาก็จะจะจัดเหมือนกับงานบวชเลยนะคะ คนที่เป็นกฐินเอกนะ ก็จะมีการ ห่อข้าวต้มนะคะ ห่อข้าวต้มด้วย แล้วก็ ทำมีขนมจีนนะคะ ทำกับข้าวเลี้ยงเลี้ยงแขกนะคะ เลี้ยงญาติพี่น้องที่มาร่วมทำบุญด้วยนะคะ เขาก็ทำกับข้าวเลี้ยงกันเนาะ เราก็ได้ไปช่วยเขาห่อขนมนะคะ เวลาเดินรอบโบสถ์เขาก็มีโปรยทานด้วยนะคะ ก็เหมือนกับ เหมือนกับบวชบวชพระองค์หนึ่งนะคะ งานกฐินถ้าใครเป็นเจ้าภาพมันก็ได้บุญเหมือนกับบวชพระองค์หนึ่งเลยล่ะค่ะ บอกไปจนกว่าจะหมดเลยนะคะ เพราะว่าเอาไว้ก็เสียดาย หน้ากฐินเสร็จแล้วก็จะเป็นงานลอยกระทงต่ออีกนะคะ ที่วัด ก็ชาวบ้านอีกแล้วนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันเหมือนเดิมนะคะ ก็ไปทำกระทงไว้ ให้วัดนะคะ กระทงสำหรับ ไว้ งานลอยกระทงนะคะ ก็เอาเงินเข้าวัดนะคะเพื่อนๆ ขายกระทงเอาเงินเข้าวัดค่ะ ช่วยกันทำกระทงนะคะ ช่วงนี้เนาะ เขาก็บอกว่าทำกระทงลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ถ้าใครมีลอตเตอรี่เก่าๆเขาก็ขอนะคะ เก็บรวบรวมไปให้เขานะคะ ให้ทางวัดนะคะ ลอตเตอรี่ก็ทำเป็นกระทงขายเอาเงินเข้าวัดนะคะ อุ้ย ไฟดับ วางก่อนนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อน ช่วงนี้แดดกำลังดีนะคะต้องต้องต้องรีบออกนะคะรีบออก บ่ายมาฝนก็จะตกนะคะฝนตก ครึ้มๆนะคะก็จะไม่มีแดดแล้วเนาะ ต้องรีบเอาไปตากนะคะออกเสร็จแล้ว มาได้ยังไงต้นน้อย ไฟดับอีกแล้ว ช่วงนี้ไฟฟ้าดับบ่อยมากค่ะที่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่บ้านก็แจ้ง ดับเป็นช่วงๆนะคะ ทำไฟฟ้าตรงไหนไม่รู้นะคะ ดับ เป็นช่วงๆช่วงระหว่าง แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น เป็นช่วงๆนะคะ กล้วยน้ำว้านี้ก็มีวิตามิน ดีนะคะวิตามินเยอะ บอกว่าให้กินกล้วยตอนเช้า สองลูกนะคะ ระบบขับถ่ายก็ดีค่ะ กล้วยสุกแล้ว ถ้าสุกแล้วก็แป๊บเดียวนะคะสุกแล้วแป๊บเดียว ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าตากแดดแล้วนะคะพูดผิดนะคะถ้าตากแดดแล้วนี่แป๊บเดียวก็หมดนะคะ เพราะเขาก็จะมีรสหวานหวานเหนียวเหนียวหนึบหนึบค่ะ เยอะเลยเยอะเลย ตรงนี้บ้าง ตรงนี้บ้าง รีบปอกรีบปอกนะคะเดี๋ยวไม่ทันแดด ถ้าไม่ทันแดดกลัวเขาจะเป็นเชื้อรานะคะ ฝนช่วงนี้ก็น่าจะเบาแล้วนะคะฝน หน้าหนาวก็จะเข้ามาเยือนแล้วนะคะสำหรับบางพื้นที่นะคะ เช้าๆนะคะบ้านเราก็เริ่มมีหมอกแล้ว หมอกเริ่มลงแล้วช่วงเช้าๆเรียนก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว มาได้บ้างอีกนิดนึง เต็มกระมังเลย ให้เต็มกระมังเลยค่ะ โตมาก็เพราะกล้วยน้ำว้านะคะเรา สมัยก่อนนู้นนะคะ แม่เขาก็จะบดกล้วยน้ำว้าให้เราได้กินตั้งแต่เราเล็กๆเนาะสมัยก่อนนู้นนะคะ ชื่อ เครือนึงก็พอดีเรามีที่ตากนะ แต่ถ้าเยอะกว่านี้ก็ไม่มีที่ตากนะ เราจะใช้ตะแกรง ตะแกรง เอ่อที่ตากคอนโดนะคะตอกตากหมูคอนโดนะคะที่เราเคยตากหมู เพื่อกันแมลงวัน ไม่ให้เขามาตอมนะคะแมลงวันก็เยอะ หมดหรือยังหมดหรือยัง อืมเต็มกระมังเลย มาล้นแล้ว ล้นแล้ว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  ยำหมูยำออกมาแล้ว อีกลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกเดียว เสร็จแล้วค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ ได้หนึ่งกระมังพูนๆเลยนะคะ จะเอาไปตากแดดนะคะเพื่อนๆรีบตากรีบตากนะคะ จะได้แห้งเร็วๆ ปูนกระมังเลยเดี๋ยวเราไปตากแดดกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ กล้วยตากนะคะ กล้วยที่เราปอกเราก็เอามาตากแดดนะคะแดดกำลังร้อนเลยค่ะ แล้วก็ใช้นี่นะคะเป็นที่ ตากนะคะ ที่แตกที่ตากหมูแดดเดียวนะคะ ก็มีที่กันแมงวันแมลงวันพร้อมนะคะนี่ แมงวันก็ไม่สามารถที่จะมา เข้าไปตอมได้นะคะ แดดจะจัดก็สองแดดสามแดดนะคะก็จะใช้ได้แล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย